เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย อันดับต่อไปนี้หลวงพ่อ พระอาจารย์สิงห์วิสุทโธ แห่งวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน จะได้มาอ่านหนังสือธรรมะ ให้ฟังเน้อ มีท่านพุทธบริษัทหลายท่าน เคยถามว่า พระที่สำเร็จพระอรหันต์แล้ว สูญไปทั้งร่างกายและจิตใจ ใช่หรือไม่ คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่ คาอยู่ในจิตใจของท่านพุทธบริษัท เป็นส่วนมาก ผู้พูดก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ แต่ว่า ได้เคยอ่านหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ท่านเล่าว่าเมื่อองค์ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว องค์พระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันต์ทั้งหลาย ได้มาเยี่ยมมาอนุโมทนา หลายหลายพระองค์ แสดงว่า ผู้ที่ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว วิญญาณท่านไม่สูญ ท่านยังมาเยี่ยมมาแสดงความอนุโมทนา ยินดีอยู่ดังที่จะได้อ่านต่อไปนี้ ก็ขอให้ท่านผู้อ่านผู้ฟังทั้งหลาย จงฟังแล้วก็พินิจพิจารณาเน้อ การปฏิบัติธรรมครูบาอาจารย์ ที่เป็นชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้มีเยอะทั้งพระสงฆ์ทั้งฆราวาสต่าง ก็สอนไปตามแนวของใครของมัน ถ้าเราเจอพระอรหันต์สอน พระอรหันต์แนะนำเราก็จะไม่ได้หลงทาง มรรคทางผลทางนิพพาน ดีไม่ดีเราเจอครูบาอาจารย์ไม่ดีนะ เราก็จะหลง จะเวียนว่ายตายเกิดไปหลายภพหลายชาติเป็นอสงไขยอสงไขยกัป เพราะฉะนั้น พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่มั่นนี่ก็เป็นพระ สุปฏิปันโนที่พวกเราชาวไทย ทุกภาคเคารพนับถือ ยกย่องว่าเป็นพระสุปฏิปันโนจริงๆ เป็นผู้เข้าถึงมรรคถึงผลจริงๆแล้วก็ขอให้พระ ใช้ปัญญา ฟังเสียงนี้เนอะ เมื่อพ.ศ. 2472 จนถึงพ.ศ.
2483 พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่มั่น ท่านพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่พอสมควรแล้ว ก็กราบลาท่านเจ้าคุณอุบาลี เพื่อไปเที่ยวแสวงหาที่วิเวกตามอำเภอต่างๆที่มีป่ามีเขามาก ท่านเจ้าคุณ อุบาลีก็อนุญาตตามอัธยาศัย ท่านเริ่มออกเที่ยวครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ ทราบว่าท่านไปเที่ยวองค์เดียว จึงเป็นโอกาสอันเหมาะอย่างยิ่ง ที่ช่วยให้ท่านมีตนเป็นผู้เดียว ในการบำเพ็ญเพียรอย่างสมใจ ที่หิวกระหายมานาน นับแต่สมัยที่อยู่เกลื่อนกลนกับหมู่คณะมาหลายปี เพิ่งได้มีเวลาเป็นของตน ในคราวนั้น ทราบว่าท่านเที่ยววิเวกไปทางอำเภอแม่ริม เชียงดาวเป็นต้น เข้าไปพักในป่าในเขาตามนิสัย ทั้งหน้าแล้งหน้าฝน การบำเพ็ญเพียรคราวนี้ท่านเล่าว่าเป็นความเพียรขั้นแตกหัก ท่านพร่ำสอนตนว่าคราวนี้ จะดีหรือไม่ดีจะเป็นหรือจะตายต้องเห็นกันแน่นอน เรื่องอื่นๆไม่มียุ่งเกี่ยวแล้ว เพราะ ความสงสารหมู่คณะ และการอบรมสั่งสอนก็ได้ทำเต็มความสามารถแล้ว ไม่มีทางสงสัย ผลเป็นประการใดก็เห็นประจักษ์มาบ้างแล้ว บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะ สงสารตัวเอง อบรมสั่งสอนตัวเอง ยกตัวเองให้พ้นจากสิ่งมืดมิดปิดบัง ที่มีอยู่ภายในให้พ้นไป ชีวิตความเป็นอยู่ของคน ที่มีภาวะเกี่ยวข้องโดยหมู่คณะ เป็นชีวิตที่เกลื่อนกลนทนทุกข์จนเหลือทนแทบไม่มีเวลาปลีกตัวออกได้ แม้จะมีสติปัญญาพอเป็นเครื่อง พาหลบซ่อนผ่อนคลายความทุกข์ได้บ้าง ไม่เผาลนจนเกินไปก็ตาม แต่ก็จำต้องยอมรับว่าเป็นชีวิตที่กระเสือกกระสนอดทน ต่อความทุกข์ร้อนอยู่นั่นเอง การบำเพ็ญก็น้อยผลที่จะพึงได้รับก็นิดเดียว ไม่สมกับความเหนื่อยยากลำบากมานาน บัดนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่ได้หลีกออกมาบำเพ็ญอยู่คนเดียว ในสถานที่เปล่าเปลี่ยวไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใด นี่คือชีวิตของบุคคลผู้เดียว ไม่เกี่ยวเกาะ นี่คือสถานที่อยู่ที่บำเพ็ญ ที่เป็นและที่ตายของบุคคล ผู้มุ่งตัดความเยื่อใยทั้งภายในภายนอกออกจากใจ นี่ให้มีสิ่งกังวลเศษเหลืออยู่พอเป็นเชื้อแห่งภพชาติ อันเป็นที่ไหลมาแห่งกองทุกข์ทั้งมวล ซึ่งจะตามมาบีบบังคับให้จำต้องทรมานต่อไป ไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ นี่คือสถานที่ของผู้มีความเพียรตามติดเพื่อประชิดต่อสิ่งที่เคยก่อภพก่อชาติอันเป็นจอมฉลาด ทางปิ้นปล้อนหลอกลวงให้พลอยหลง ตามอยู่ ภายใน ให้ขาดกระเด็นไปจากใจในไม่ช้า อย่ามัวพะว้าพะวงกับสิ่งโน้นสิ่งนี้ คนโน้นคนนี้อันเป็นเรื่องของเรือพ่วงที่เพียบด้วยภาระหนัก จะไปไม่ถึงไหนและใกล้ต่อความอับปาง ทั้งห่างเหินต่อฝั่งแห่งพระนิพพาน เมื่อถึงที่หมายตามใจหวังแล้วความเมตตาสงสาร จะดับไปตามกิเลสความเห็นแก่ตัว ไม่เหลียวแลผู้ใดที่กำลังตกทุกข์ก็ขอให้รู้กันในวงแห่งความบริสุทธิ์ ที่กำลังมุ่งมั่นหวั่นเกรงกลัวจะไม่ถึงอยู่เวลานี้ ขณะนี้จงห่วงใยตัวเอง เมตตาตัวเองให้พอกับความหวังด้วยความเพียรของผู้เป็นศิษย์พระตถาคต ผู้ปรากฏเด่นทางความเพียรไม่ลดละ และถอยกำลัง เราทราบหรือยังว่าเวลาเนี้ย เรามาทำความเพียร พยายามเพื่อข้ามโลกข้ามสงสาร มีพระนิพพานเป็นหลักชัย ไกลกังวลและพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง ถ้าทราบแล้วประโยคพยายาม ของผู้จะข้ามโลกสมมุติท่านดำเนินการอย่างไรบ้าง พระศาสดาผู้ทรงพาดำเนิน และประกาศสอนธรรมไว้ ท่านพาดำเนินและสอนไว้อย่างไร ท่านสอนไว้ว่า พอรู้เห็นอรรถธรรมบ้างแล้ว ให้เริ่มห่วงนั่นห่วงนี่จนลืมตัวหรืออย่างไร แรกเริ่มที่พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาแก่หมู่ชน โดยมีพระองค์และพระสาวกไม่กี่องค์ที่ควรช่วย พุทธภาระให้เบาลง และเพื่อพระศาสดาได้แพร่ ไปในหมู่ชนกว้างขวางโดยรวดเร็ว ข้อนั้นควรอย่างยิ่ง สำหรับเราไม่เข้าในลักษณะนั้น จึงควรเห็นตนเป็นสำคัญในขณะนี้ เมื่อตนชอบยิ่งแล้วประโยชน์เพื่อผู้อื่นจะค่อยตามมา อย่างแยกแยะไม่ออกนี่จัดว่าเป็นผู้รอบคอบและไม่เนิ่นช้า ควรนำมาขบคิดเพื่อเป็นคติแก่ตัวเรา เวลานี้เรากำลังเข้าอยู่ในสนามรบ เพื่อชิงชัยระหว่างกิเลสกับมรรคคือข้อปฏิบัติเพื่อช่วงชิงจิตให้พ้นจากความเป็นสมบัติสองเจ้าของ มาครองเป็นเอกสิทธิ์แต่ผู้เดียว ถ้าความเพียรย่อหย่อน ความฉลาดไม่พอจิตจำต้องหลุดมือตกไปอยู่ในอำนาจของฝ่ายต่ำ คือกิเลส และพาให้เป็นวัฏจักร หมุนเพื่อความทุกข์ร้อนไปตลอดอนันตกาล ถ้าเราสามารถด้วยความเพียรและความฉลาดแหลมคม จิตจำต้องตกมาอยู่ในเงื้อมมือและเป็นสมบัติอันล้นค่า ของเราแต่ผู้เดียว คราวนี้เป็นเวลาที่เรารบ รันฟันแทงกับกิเลสอย่างสะบั้นหันแหลก ไม่รีรอย่อหย่อนอ่อนกำลัง โดยเอาชีวิตเข้าประกันถ้าไม่ชนะ ก็ยอมตายกับความเพียรโดยถ่ายเดียว ไม่ยอมถอยหลังพังทลายให้กิเลสหัวเราะเยาะเย้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอับอายไปนาน ถ้าชนะเราก็ครองอิสระอย่างสมบูรณ์ไปตลอดกาล ทางเดินของเรามีทางเดียวเท่านี้ คือต้องสู้สู้จนถึงตายกับความเพียรเพื่อชัยชนะอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีทางอื่นเป็นทางออกตัว เหล่านี้เป็นโอวาทที่ท่านพร่ำสอนตัวเอง ให้เกิดความกล้าหาญเพื่อชัยชนะอันเป็นความสมหวังดังใจหมายต่อไป ก็เป็นประโยชน์แห่งความเพียรที่ดำเนินตามกฎข้อบังคับ แบบตายตัวทั้งกลางวันกลางคืน ยืนเดินนั่งนอนเว้นแต่ขณะหลับเท่านั้น นอกนั้นเป็นความเพียรไปตลอดสาย สติกับปัญญาหมุนรอบความสัมผัสภายนอกและความคิดภายใน มีสติกับปัญญาเป็นผู้วินิจฉัยไต่สวนเรื่องที่เกิดกับใจ ไม่ยอมให้ผ่านไปได้ เพราะสติปัญญาขั้นนี้เป็นธรรมจักรหมุนรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่นิยมอิริยาบถ ท่านเล่าความเพียรตอนนี้ผู้ฟังทั้งหลาย ต่างนั่งตัวแข็งเหมือนไม่มีลมหายใจไปตามๆกัน เพราะเกิดความอัศจรรย์ในธรรมท่านอย่างสุดขีด เหมือนท่านเปิดประตูพระนิพพานออกให้ดู ทั้งที่ไม่เคยรู้ว่าพระนิพพานเป็นเช่นไรเลย แม้องค์ท่านเองก็ปรากฏว่ากำลังเร่งฝีเท้าคือความเพียรเพื่อบรรลุพระนิพพานอย่างรีบด่วนอยู่เช่นกันในขณะนั้น หากแต่ธรรมที่ท่านเล่าเพียงขั้นกำลัง ดำเนินนั่นเป็นธรรมที่ผู้ไม่เคยได้ยินมาก่อน จะทรงตัวอยู่ไม่ได้ จำต้องไหวตามด้วยความอัศจรรย์อยู่โดยดี ท่านเล่าว่าจิตท่านทรง อริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาเร่งความเพียรตามใจชอบ เพราะภารกิจเกี่ยวกับหมู่คณะมีมากตลอดมา พอได้โอกาสคราวไปพักที่เชียงใหม่ จึงได้เร่งความเพียรเต็มเม็ดเต็มหน่วย และก็ได้อย่างใจหมายไปทุกระยะ สถานที่บรรยาย สถานที่บรรยากาศก็อำนวย พื้นเพของจิต ที่เป็นมาดั้งเดิมก็อยู่ในขั้นเตรียมพร้อม เป็นพระอนาคามีแล้ว สุขภาพทางร่างกายก็สมบูรณ์ควรแก่ความเพียรทุกๆอิริยาบถ ความหวัง ในธรรมขั้นสุดยอดถ้าเป็นตะวันก็กำลังทอแสงอยู่แล้วทุกขณะจิต ว่าแดนพ้นทุกข์กับเราคงเจอกันในไม่ช้านี้ ท่านเทียบจิตกับธรรมะ และกิเลสขั้นนี้เหมือนสุนัขไล่เนื้อ ตัวอ่อนกำลังเต็มที่แล้วเข้าสู่ที่จนมุม รอคอยแต่วาระสุดท้ายของเนื้อจะตกเข้าสู่ปากและบดเคี้ยวให้แหลกละเอียดอยู่เท่านั้น ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นเพราะเป็นจิตที่สัมปยุตด้วยมหาสติ มหาปัญญาไม่มีเวลาพลั้งเผลอตัว แม้ไม่ตั้งใจระวังรักษาเนื่องจากเป็นสติปัญญาอัตโนมัติหมุนกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องไปโดยลำพังตนเอง เมื่อทราบเหตุผลแล้วปล่อยวางไว้ตามความเป็นจริง ไม่ต้องมีการบังคับบัญชาเหมือนขั้นเริ่มแรกปฏิบัติ ว่าต้องพิจารณาสิ่งนั้น ต้องปฏิบัติต่อสิ่งนี้อย่าเผลอตัวดังนี้แต่เป็นสติปัญญาที่มีเหตุมีผลอยู่กับตัวอย่างพร้อมมูลแล้วไม่จำต้องหาเหตุหาผลหรืออุบายต่างๆมาพร่ำสอนสติปัญญาขั้นนี้ให้ออกทำงานเพราะอิริยาบถทั้งสี่เว้นแต่หลับเท่านั้นเป็นเวลาทำงานของสติปัญญาขั้นนี้ตลอดไป ไม่ขาดวรรคขาดตอนเหมือนน้ำซับน้ำซึมที่ไหลรินอยู่ตลอดหน้าแล้งหน้าฝนโดยถือเอาอารมณ์ที่คิดปรุงจากจิตเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณา เพื่อหามูลความจริงจากความคิดปรุงนั้นๆขันธ์สี่คือนามขันธ์ได้แก่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และ นี่แหละคือสนามรบของสติปัญญาขั้นนี้ ส่วนรูปขันธ์เริ่มหมดปัญหามาแต่ปัญญาขั้นกลางที่ทำหน้าที่เพื่ออริยธรรมขั้นสามคืออนาคามีธรรมนั้นแล้ว อริยธรรมขั้นสามนี้ต้องถือรูปขันธ์เป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณาอย่างเต็มที่และละเอียดถี่ถ้วนจนหมดทางสงสัยแล้วผ่านไปอย่างหายห่วง เมื่อถึงขั้นสุดท้ายนามขันธ์เป็นธรรม จำเป็นต้องพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง ทั้งที่ปรากฏขึ้นตั้งอยู่และดับไป โดยมีอนัตตาธรรมเป็นที่รวมลง คือพิจารณาลงในความว่างเปล่าจากสัตว์บุคคลหญิงชายเราเขา ไม่มีคำว่าสัตว์บุคคลเป็นต้น เข้าไปแทรกสิงอยู่ในนามธรรมเหล่านั้นเลย การเห็นนามธรรมเหล่านี้ต้องเห็นด้วยปัญญาอย่างทราบตามหลักความจริง จริงๆไม่เพียงเห็นด้วยความคาดหมายหรือคาดคะเนเดาเอาตามนิสัยของมนุษย์ที่ชอบด้นเดา มาประจำสันดาน ความเห็นตามสัญญากับความเห็นด้วยปัญญา ต่างกันอยู่มากราวกับฟ้ากับดิน ความเห็นด้วยสัญญาพาให้ผู้เห็นมีอารมณ์มาก มักเสกสรรตัวว่ามีความรู้มาก ทั้งที่กำลังหลงมาก จึงมีทิฏฐิมานะมากไม่ยอมลงใครง่ายๆเราพอทราบได้เวลาสนทนาธรรม กันในวงนักศึกษาที่ต่างรู้ด้วยความจดจำด้วยกัน สภาธรรมมักจะกลายเป็นสภามวยฝีปากกันอยู่เสมอ โดยไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะและเพศวัยเลย เพราะความสำคัญ ตนพาให้เป็นไป จนลืมมารยาทความเคารพอันดีงามต่อกัน ตาม ประเพณีของมนุษย์ผู้มีธรรม ส่วนความเห็นด้วยปัญญาเป็นความเห็นซึ่งพร้อมที่จะถอดถอนความสำคัญมั่นหมายต่างๆอันเป็นตัวกิเลสทิฏฐิมานะน้อยใหญ่ ออกไปโดยลำดับที่ปัญญาอย่างถึง ถ้าปัญญาอย่างลงโดยทั่วถึงจริงๆกิเลสทั้งมวลก็พังทลายไปหมด ไม่มีกิเลสชนิดใดจะทนต่อสติปัญญาขั้นยอดเยี่ยมไปได้ฉะนั้นสติปัญญาจึงเป็นอาวุธ ขั้นนำของธรรมที่กิเลสทั้งมวลไม่หาญสู้ได้ แต่ไหนแต่ไรมา พระศาสดาได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะสติปัญญา พระสาวกได้บรรลุถึงพระอรหันต์ก็เพราะสติปัญญาความรู้แจ้งเห็นจริงไม่ได้ถอดถอนกิเลสด้วยสัญญาความคาดหมายหรือเดาเอาเฉยๆเลย นอกจากนำมาใช้พอเป็นแนวทางในขั้นเริ่มแรกเท่านั้น แม้เช่นนั้น ก็จำต้องระวังสัญญาจะแอบแฝงตัวขึ้นมาเป็นความจริงให้หลงตามอยู่ทุกระยะไม่ได้นิ่งนอนใจ การประกาศพระศาสนาเพื่อความจริงแก่โลกทั้งพระพุทธเจ้าและพระสาวกทรงประกาศด้วยปัญญาความรู้จริง ความรู้จริงเห็นจริงทั้งนั้น ดังนั้นผู้ปฏิบัติทางจิตภาวนาจึงควรระวังเจ้าสัญญาจะแอบเข้าทำหน้าที่แทนปัญญา โดยรู้เอาหมายเอาเองเฉยๆแต่กิเลสแม้ตัวเดียวก็ไม่ถอด ออกจากใจบ้างเลย และอาจกลายเป็นทำนองว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไปไม่รอดก็ได้ทำขั้นรู้เห็นด้วยปัญญานี่แหละที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงแก่ กาลามชนว่า ไม่ให้เชื่อแบบสุ่มเดา แบบคาดคะเน ไม่ให้เชื่อตามๆกันมา ไม่ให้เชื่อตามครูบาอาจารย์ที่ควรเชื่อได้เป็นต้น แต่ให้เชื่อด้วยปัญญาที่หยั่งลงสู่หลักความจริง ด้วยตัวเองซึ่งเป็นความรู้ที่แน่ใจอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าและพระพวก พระสาวกอรหันต์ท่านไม่ได้มีคนประกัน รับรองว่าท่านได้บรรลุธรรมจริงอย่างนั้น ไม่จริงอย่างนี้แต่สันทิฏฐิโกมีอยู่กับทุกคนถ้าปฏิบัติตามธรรมที่แสดงไว้โดยสมควรแก่ธรรม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่าปฏิบัติมาถึงขั้นนี้มีความเพลิดเพลินจนลืมเวลาลืมวันลืมคืนลืมพักผ่อนหลับนอนลืมความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จิตตั้งท่าแต่จะสู้กิเลสทุกประเภทด้วยความเพียรเพื่อถอดถอนมันพร้อมทั้งราก โดยไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นเกรงอะไรเลย นับแต่ออกจากวัดเจดีย์หลวงไปบำเพ็ญโดยลำพังองค์เดียวด้วยเวลาเป็นของตนทุกๆระยะไม่ปล่อยให้วันคืนผ่านไปเปล่าไม่นานนักเลยก็ไปถึงบึงใหญ่ชื่อหนองอ้อและอ้อนี่เองคือนับแต่ขณะปลิก ออกไปจิตท่านเริ่มแสดงตัวอย่างผาดโผนเหมือนม้าอาชนัยตัวองอาจทั้งจะเหาะเหินเดินฟ้าทั้งจะดำดินและบินขึ้นบนอากาศทั้งจะออกรู้สิ่งต่างๆไม่มีประมาณบรรดา มีอยู่ในโลกธาตุทั้งจะขุดค้นหรือถอนกิเลสภายในใจให้หมดสิ้นไป ประหนึ่งในอึดใจเดียวเพราะความสามารถอาจหาญของสติปัญญาที่ถูกกักขังบังคับไว้ด้วยภาระเกี่ยวกับหมู่คณะ เป็นเวลานานไม่ได้ออกแล่นในห้วงมหาสมบัติ ในห้วงมหาสมมุติมหานิยม เพื่อชมและเลือกเฟ้นกลั่นกรอง ให้ สุดสติปัญญาที่แสนอยากรู้มานาน คราวนั้นจึงสบโอกาสวาสนาอำนวยสติปัญญาจึงแผลงฤทธิ์ทะยานออก ล่องหน ทะยานออกล่องหนค้นดูไตรโลกธาตุทั้งภายในภายนอกวิ่งออกวิ่งเข้า แหวกว่ายผุดขึ้นดำรงทั้งปลดทั้งปลงทั้งปล่อยทั้งวางทั้งตัดทั้งฟันทั้งขยี้ทำลายสิ่งจอมปลอมทั้งหลายอย่างสุดกำลังเหมือนปลาใหญ่สนุกแหวกว่ายหัวหางกลางตัวในทะเลหลวงฉะนั้น จิตมองคืนไปข้างหลังที่ผ่านมาแล้ว เห็นแต่ความติดตันมืดมิดและเต็มไปด้วยภัยนานาชนิดสุดที่จะร่างรออยู่ได้ใจสั่นลิบๆเพื่อหาทางรอดพ้นมองไปข้างหน้าเห็นมีแต่ความสง่าผ่าเผย เบื้องว่างสว่างไสวสุดความรู้ความเห็นที่จะพรรณนาให้จบสิ้นลงได้ และยากที่จะนำมาเขียนลงเพื่อท่านได้อ่านอย่างสมใจ จึงขออภัยไว้ด้วยในตอนที่ไม่สามารถจะนำมาลงซึ่งมีอยู่มากมายตามที่ท่านเล่าให้ฟัง ในเวลาไม่นานนักนับแต่ท่านออกรีบเร่งตักตวงความเพียร ด้วยมหาสติมหาปัญญาซึ่งเป็นสติปัญญาธรรมจักรหมุนรอบตัวและรอบสิ่งเกี่ยวข้อง ไม่มีประมาณตลอดเวลาในคืนวันหนึ่งเวลาดึกสงัด ท่านนั่งสมาธิภาวนาอยู่ชายภูเขา ที่มีพระลานหินกว้างขวางและเตียนโล่ง อากาศก็ปลอดโปร่งดีท่านว่าท่านนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวเพียงต้นเดียวมีใบดกหนาร่มเย็นดี ซึ่งในตอนกลางวันท่านก็เคยมาอาศัยนั่งภาวนาที่นั้นบ้างในบางวัน ผู้เขียนจำชื่อต้นไม้และที่อยู่ไม่ได้ว่าเป็นตำบลอำเภอและชายเขาอะไรเพราะขณะฟังท่าน